สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมกันด้วยครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำระบบ rank กันเนาะก็มีหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามากันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมให้เราเข้ามาที่เครื่องแชทผมจากนั้นเนี่ยก็ตามด้วย div at p แล้วก็ command ขีด block แบบนี้ผมเราครับก็จะทำการเซตในส่วนของตัว scoreboard ตรงนี้ขึ้นมาหรือที่เขาเรียกกันว่า action bar นั่นเองอะไรประมาณนั้นเลยเนาะทีนี้เนี่ยเราก็จะวาง command ไปก่อนเลยเนาะตรงนี้ผมเราก็จะเข้ามาที่ command ผมจากนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ใช้เป็น execute us at a at s แล้วก็ตามด้วย run ในส่วนของตัว title row as s action bar แบบนี้นะครับผมตามนั้นเนี่ยก็ตามด้วย row text ครับผมแล้วก็ตามด้วย text เนาะตรงนี้ผมเราจะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้ผมซึ่งผมจะขออนุญาตใส่เป็นคำว่า rank แล้วกันนะครับเราครับผมจะตั้งค่าให้มันเป็น default ไว้เฉยๆก่อนยังไม่ต้องทำอะไรกับมันเนาะต่อเป็น repeater ไว้ที่เรียบร้อยผมตอนนั้นในตัวนี้ก็ rank จะขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราผมจะสังเกตว่ามันมีในส่วนของตัวงานตัวนี้ขึ้นมาเยอะเลย วิธีการปิดเราจะปิดได้ไง ถ้าเราเข้ามาที่ใช้ผมจากนั้นในตัวนี้ผมก็ใช้เป็น game rule ตรงนี้ผมก็ใช้เป็น command block output แบบนี้ผมแล้วก็ตามด้วย false นะครับผมนี่ก็เรียบร้อยเนาะ command ตัวนี้ก็จะไม่มีการแสดงในส่วนของตัว debug ให้เราดูแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยผมเราเข้ามาที่ห้องแชทผมเราจะทำการเสกในส่วนของตัว scoreboard ขึ้นมาผมจะใช้คำสั่ง scoreboard objective add ในส่วนของตัว rank ขึ้นมาเนาะแล้วแบบก็หมดอะไรเนี่ย แล้วก็ rank dummy แบบนี้นะครับต่อแยกกันเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็ใช้เป็นในส่วนของตัว scoreboard player add at n ในส่วนของตัว rank เป็น0อะไรประมาณนี้เลยไป repeater เอาไว้ที่เรียบร้อยเดี๋ยวใส่สัก 5 แล้วกันนะครับผม โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นทำในส่วนของตัว default rank กันเลยเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำ default rank เนี่ยเราก็ต้องมีตัวส่วนของตัวเพิ่มแล้วก็ลดแต้ม rank กันก่อนเลยนะครับ โดยการเพิ่มและลดเนี่ยเราผมจำเป็นต้องกำหนดไว้ให้มันต่ำกว่า0นะครับ เพิ่มเกินกว่า rank ที่เรามีอยู่นั่นเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะให้ rank ไม่ต่ำกว่า0ผมโดยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการลด rank นะครับผม ตรงนี้ก็ใช้เป็น scoreboard player remove at p ผมตรงนี้เนี่ยเราผมจะระบุไปในส่วนของตัว score นะครับผม score เท่ากับ rank เท่ากับ0นะครับผมปุ๊บแบบนี้โอเค ก็จะให้ remove ในส่วนของตัว rank 1 แบบนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราผมจะลองมากดปุ่มดูกันนะผมว่าจะได้หรือเปล่าไม่กดปุ่มแล้วกันขออนุญาตใช้เป็น lever แล้วกันเนาะ ปุ๊บแบบนี้นี่ก็จะไม่ทำงานนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ผมก็จะมาทำการเพิ่มแต้มไปเลยเนาะเพิ่มแต้ม rank เนาะตัวนี้ก็ใช้เป็น scoreboard player add at p ตรงนี้ผมเราก็จะระบุเป็น score เท่ากับ rank เท่ากับ 0 ไปจนถึงเท่าไหร่ดี เราจะให้ rank มีทั้งหมด 5 ขั้นนะครับผมก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย add ในส่วนของตัว rank แล้วก็ตามด้วย 1 แบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ add นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำในส่วนของตัว default กันก่อนเลยสำหรับ default เนี่ยตรงนี้ผมจะสังเกตว่าเราจะไม่ได้ระบุใส่ตรง at a ผมให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆผมเลื่อนมาที่ at a ตรงนี้เนาะ ให้เราระบุตัวนี้ไปผมว่า score เท่ากับ rank เท่ากับ0แบบนี้ครับผมถ้าเรามี5 rank เราก็ต้องทำแบบนี้5ตัวเลยนะผมตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าตัวนี้จะใส่เป็น rank อะไร ซึ่งผมอยากจะให้ใส่เป็น rank general แล้วกัน ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่า โอเค ทีนี้เนี่ยเราผมก็จะมีชื่อ rank ขึ้นมาแล้วเนาะทีนี้เราจะลอง add ในส่วนของตัวขั้นที่2กัน add ปุ๊บ จะสังเกตว่า rank ตัวนี้เนี่ยจะค่อยๆหายไปนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำนั่นเองเราปรับเป็น cyan เอาไว้ที่ตรงนี้เราต่อเข้ามากับแบบนี้เลยผมตัวนี้จากนั้นเนี่ยตัวนี้เราก็จะก๊อปมา แล้วก็มาวางไว้ที่ cyan แบบนี้นะครับโอเคจากนั้นเนี่ยเราผมก็เลื่อนมาเรื่อยผมเลื่อนแก้คำว่า rank เนาะเราแก้จาก rank เนี่ยจาก0เป็น1 rank 0คือ rank 1ของที่มันแสดง rank 1ในส่วนของตัว command คือ rank 2ที่มันแสดงอะไรประมาณนั้นเลย อาจจะงงๆแต่ว่าเดี๋ยวก็เข้าใจนะครับผม general เราก็จะไปเป็นในส่วนของตัวใน rank normal แบบนี้ปุ๊บ legend legend แบบนี้ โอเค ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราจะลองเพิ่ม rank กันนะครับผม ปุ๊บ epic legend ลด rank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  นี่ เมื่อเราลดจะสังเกตว่าเราจะไม่สามารถลดต่ำกว่านี้ได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเพิ่มสูงสุดได้จนเกิน legend นะครับผม อือฮึ ก็นั่นแหละ นะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าเราจะเอาไป apply ในส่วนของตัวระบบอื่นๆได้ยังไง ก็เราครับผมเวลาเราจะนำไป apply เราก็นำในส่วนของตัว rank ที่มันเป็นเลขตรงนี้เนี่ย ไปใส่กับระบบอื่นได้เลยนะผม เช่น ผมต้องการที่จะให้กำหนดว่า rank ในส่วนของตัว Legend เนี่ยสามารถ TP ได้อะไรประมาณนี้ ผมก็จะใส่เป็น TPSE ก็เท่ากับ rank เท่ากับ5แบบนี้ แล้วก็จะให้ TP ขีด100ขีดแบบนี้ โอเค ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ rank Legend นะครับผมเรา TP ปุ๊บเราก็จะสามารถ TP ได้ อะไรประมาณนั้นเลยเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเรา rank Epic ล่ะเราก็ไม่สามารถ TP ได้อะไรประมาณนั้นเลย ถ้า rank Master Legend ก็ TP ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามรับชมผมยังไงผมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ติดตามผมด้วยเนาะโอเค ก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะพยายามลงคลิปให้เรื่อยๆแล้วกันในส่วนของตัว map The Mountain Legend เนี่ยก็อาจจะอัปเดตนานมาหน่อยอาจจะได้เล่นเวอร์ชัน3นาทีตอนเดือนเมษาในส่วนของตัว Quest Update เนี่ยอาจจะได้เล่นอีกทีในส่วนของเดือนกุมภาเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมกำลังในส่วนของ กำลังวางแผนที่จะทำแบบใน Roblox อยู่ <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดูจบแล้วก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปต่อไปกดไปได้เลยนะครับ